สวัสดีค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตคนสวนยางในแต่ละเช้ากรีดยางแล้ว ก็ต้องเตรียมกระสอบ ก็มีกระสอบพลาสติกข้างใน แล้วก็กระสอบปุ๋ยข้างนอกฮองค่ะพี่น้อง ใส่น้ำยางสดไปขายที่โรงรับน้ำยางยามเช้าค่ะ นี่คือชีวิตคนสวนยางในแต่ละเช้าค่ะทุกคน รายได้ในแต่ละเช้าก็ได้ ตอนนี้น้ำยางสดราคาโล 63 บาทค่ะพี่น้อง ก็ได้ประมาณ 350 บาทค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำยางต้นแก่แค่ 100 กว่าต้นก็กรีดได้มื้อละแค่ 14-15 โลค่ะ ก็พออยู่พอกินแค่นั้น บ่มีหนี้มีสิน ก็อยู่ได้แบบสบายๆ ค่ะ สองตายาย